สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กอล์ฟควายงามเรียนนะครับเนาะตัวนี้ตัวแรกแหกมันนะครับเนาะเบิ่งหอยก่อยได้ยังมากครับเอาสวัสดีครับหอยก่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะครับเสาร์วันที่29กุมภาพันธ์นะคะเนาะมื้อนี้มีแม่สวยๆงามๆมาฝากค่ะ
เอาอยู่จัดทาควายงามมานะครับวันนี้ มีมาเปิดแบงค์จากตัวหอยก่อยวันนี้ครับ
มีสองตัวค่ะมื้อนี้
มีควาย2ตัวนะครับเนาะเป็นควายจังไดครับเนี่ยตัวแรกนี่ครับ
ค่ะ สาวทองแรกค่ะ
เป็นกล้วยสาวทองแรกส่วนสูงกว่าเราในหอยก้อยนี่
ค่ะ สูงอยู่143ค่ะ
สูง143นะครับเนาะ
ค่ะ
เป็นเพิ่นได้ฟันกี่คูไปหอยก้อยนี่
ฟันน้ำนมค่ะ
ฟันนุ่มๆ
ค่ะ
ทองก็พอได้หอยก้อย
ทอดกับเพชรผู้แพงค่ะ
ทองก็พอเจ้าเพชรผู้แพงนะครับนี่ครับป๊าดเอาครับเผาเบิ้งนะครับนี่ครับ
ค่ะ
ทองเจ้าเพชรผู้แพง4 เดือนเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
รับประกันทองหอยก้อยนี่
รับประกันทองค่ะ
ป๊าดเบิ่งบางตาเลยพี่น้องนี่ครับใบ เจ้าเพชรภูแพงนะครับพี่น้องนี่ครับเป็นตัวมีครับเพชรภูแพงครับพี่น้องเอาถือไปกันหอยก้อยเบิ่งกันนะเบิ่งกันชัดกันนะ นี่ครับเจ้าเพชรภูแพงนะครับพี่น้องนี่ครับ ทองแรกเนาะหอยก้อยเนาะฟันน้ำนม
แม่นค่ะทองแรกค่ะค่ะ
เป็นลูกสาวพอได้ก็หอยก้อยตัวนี้
ลูกสาวพอล้าน500,000ค่ะ
โอ้เป็นลูกสาวพอล้าน500,000เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เอามานี่เฮาจุงมาพี่หน่อยหอยก้อยเฮาจุงมาทางหน้าพี่มันนี่ครับ จัดถามงามหน่อยกันเฮา ส่วนสูงหลายไปได้ก็หอยก้อยตัวนี้
สูง143ค่ะ
สูง143ฟันน้ำนม
ค่ะ
แมงตัวนี้นะครับพี่น้องเอ้ยสุดจับประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ สาวท้องแรกเลยครับ ความงามเพิ่นนี่ไม่ต้องบอกถึงน้องหอยก้อยตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
เอาบอกรายละเอียดเพิ่นหอยก้อยความงามเป็นไงครับนี่
ใหญ่ยาวดีค่ะ อ่างลึกหนาดีค่ะ
ถ่ายบักสมโอเนาะหอยก้อยเนาะเน่าหน่อยๆนะครับเอาถอยแล้วข้างหลังมึงถ่ายโชว์ถ่ายยังไงหอยก้อยเข้ามานี่
แม่นค่ะ
นี่ครับเบื้องถ่ายครับพี่น้องป๊าดถ่ายเห็นว่าบักหน้ามันหน่อยๆหน่อยก่อนเนาะ
ค่ะ
เอาบักสมโอนะครับนี่ครับ เป็นลูกสาวพอล้าน500,000
แม่นค่ะ
ส่วนสูงอยู่143บวกลบ
143 ค่ะ
น้อยก่อนเนาะท้องใน4
ค่ะ
เดือนนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
รับประกันทองรับประกันตามมีทุกอย่างน้อยก่อยป๊าดกล้วยตัวนี้งามเลยพี่น้องครับนี่ครับ เอา เมืองทางหนาไปน้อยก่อยมานี่ป๊าด เยี่ยงหอยก่อยทางหนานครับ ทางหอยก่อย
ตากระแต้มแก้มกระจ้ำค่ะหน้าเขาก็เปิดกว้างดีค่ะ
ป๊าดตาแต้มเขาเปิดกวางดีครับนี่ครับ เอี้ยงค่อยๆนั่นครับ
อันนี้มะพร้าวหนาๆเลยค่ะ
เผาหนาๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะสูง143บวกลบน้อยกว่าเนาะนี่ครับเป็นกล้วยสาวทองแรกนะครับเนาะฟันน้ำนุ่มนะครับเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ
อ๋อตัวนี้ครับ ไปได้มากในหอยก้อยสืบประวัติได้บ่ครับกล้วยแม่นี่
สืบได้ค่ะ
สืบประวัติเก่าบนได้นะครับเนาะโทรสอบถามได้นะครับตัวนี้ทองแรกนะครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
ฟันน้ำนุ่มนะครับพี่ครับ สูง143ครับพี่น้องมึงครับป๊าดวงความงามครับพี่น้อง สุดจับประหลัดบอกเลยครับตัวนี้ครับสูง143ฟันน้ำนม เป็นกล้วยงามน้อยก้อยตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เป็นตะกี้ไปประกวดได้น้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ถอยข้างล่างน้อยก้อยห่อ นี่ครับพี่น้องเป็นควายฟันน้ำนมนะพี่น้องเด้อนี่ครับ สูง143บวกลบเอาเปิดไปราคาได้หอยก้อยไปนี่ครับตัวนี้
ราคากับเบาเบาค่ะ 77,000 ค่ะ
77,000 บาทนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
สนจิตสนใจควายแม่สาวทองแรกนะครับลูกสาว1,500,000นะครับตัวนี้ครับ โทรเข้ามาสอบถามเลยครับ0963766140ครับเอายืนน้ำงานในหอยกันห้องโชว์เผายิ่งไงในห้อง นี่ครับเบิ้งครับเบิ้งเผางี้พี่น้องป๊าดหน้าเขาตกขั้นซ้อนนี้แล้วพี่น้องมึงบางตาได้พี่น้องตาเต็มแจ่มจำดีน้อยก่อยเนาะเอิกตัวหน้าเผาใหญ่ๆครับพี่น้องมึงครับ
แม่นค่ะ
สูง143บวกลบครับเอา มันนี่เรื่องของงามมันหอยก่อยเนาะ
แม่นค่ะ
เอาปล่อยไปเลยครับเดี๋ยวเอาแม่ที่สองต่อหอยก่อยเข้ามานี่ ยางดีเลยครับตัวนี้ครับ โอ้แม่นี่ก็งามหอยก่อยเนาะครับนี่ครับค่อยสองตัวนี้นะครับนี่ครับ
แม่นค่ะ
แม่ที่สองนี่เป็นสูงรับได้หอยก่อยนี่ครับ
สูง141ค่ะ
สูง141แต่ว่าเป็นตัว อ่างไงเนาะหอยก่อยเนาะ
แม่นค่ะเป็นตัวอ้างค่ะ
เป็นลูกสาวพอได้หอยก่อยจับว่าครับตัวนี้
ลูกสาวอันเทพมงคลค่ะ
เป็นลูกสาวเทียมมงคลนะครับเนาะ
ค่ะ
ควรซื้อมาจากไสหอยก่อยตัวนี้
ซื้อมาจากพี่ชายทางอันบรบือค่ะทางบินบรบือค่ะ
ซื้อน้ำผีไส้ทางบอระบือนะครับแล้วน้ำผีบินบอระบือนะครับตัวนี้ครับซื้อประวัติไหนตัวครับตัวนี้ป่ะ
ค่ะ ซื้อได้ค่ะ
โทษถามเหมือนเสียบินบอระบือเลยนะครับตัวนี้เนาะ
ค่ะ
นี่ครับ ซื้อมาน้ำหมอลำอันนั้นเนาะหอยก่อยเนาะ
แม่นค่ะ
หมอลำอันนั้นเอาออกมาจากผีไส้นะครับเด้อออกมาจากบินบอระบือนะครับตัวนี้ ส่วนสูงงามได้หอยก้อยนี่
สูง141ค่ะ
สูง141ฟันแท้กี่คู่หอยก้อย
ฟันน้ำนมค่ะ
ฟันนมมีแล้ว
จ้า
ท้องนี่จักเดือนหอยก้อยนี่
ท้องได้3 เดือนค่ะ
ท้อง3 เดือนนะครับป๊าดงามบักงามเนี่ยแม่นี่ครับพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
นี่นะครับ ของใหญ่ๆยาวๆครับพี่น้อง เบื้องไทยนะหอยก้อยป๊าดมือนี้หอยก้อยก็เด็ดใบแต่ของงามในหอยก้อยมือนี้
มื้อนี้เล่นของงามๆของสวยๆเลยค่ะมื้อนี้
ป๊าดเบื้องไทยนะพี่น้องนี่ครับกล้วยออกจากฟาร์มใหญ่นะครับตัวนี้ครับ พี่ไส้เพิ่นแบ่งปันออกมานะครับเนาะเป็นกล้วยสาวทองแรกเนาะครับเนาะฟันน้ำนมจูเนียร์ได้พี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับ ป๊าดเอาให้ก้อยบอกเบิ่งนะตาแต้มแจ่มจำนี่บ่ก้อย
ตาแต้มแก้มจ้ำค่ะ
ป๊าดอึก
โอ้หน้าหนาวเผาใหญ่ๆ
บักเผาใหญ่ๆนะครับนี่มันกีบเบียบครับกีบเบียบงามงามครับกล้วยสองตัวนี้ที่ห้อยก้อยลงไปนะครับนี่ครับ
เล็บก็งามดีค่ะ
เอาขอเบิ่งใบนะครับทองก็พอได้ก็ห้อยก้อย
ทองกับ พอทอดตีนโตค่ะ
นี่ครับ เจ้าทองตีนโตแล้วพี่น้องทองตีนโตจูเนียร์นะครับพี่น้องนี่ครับ กล้วยแม่นี่สืบวัดเลยนะครับเนาะออกจากฟาร์มพีบอระบือฟาร์มบอระบือนะครับนี่ครับ ของที่สวยงามๆครับสาวทองแรกฟันน้ำนมจูเนียร์
ค่ะ
สูง141บวกลบ
ค่ะ
แหมพี่น้องเอ้ยแบบเบิ่งครับ ของงามๆมากแล้วครับพี่น้องรับประกันทองน้อยก้อยตัวนี้เนาะ
รับประกันท้องค่ะ
รับประกันทองนะครับตัวนี้ เบิ่งครับเบิ่งการยืนเนี่ยพี่น้องป๊าดผมก็ว่าเป็นบอลลูนเนาะหอยก้อยแม่นี่เนาะเอาแม่นี่เป็นในหอยก้อยควมงามเพิ่น
ตัวนี้ก็ใหญ่หนาอ้างลึกดีค่ะเป็นแม่อ้างๆค่ะตัวนี้
เป็นกล้วยสายอ่างๆเนาะครับเนาะ นี่นะครับ วันนี้เปิดไปราคาไหนหอยก้อยวันนี้ครับ
เปิดไว้ 75,000 ค่ะ
75,000 บาทเนาะหอยก้อยเนาะ
ค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามหอยก้อยได้เลยครับเด้อ 0963766140 ครับพี่น้องคุ้ยกับอยู่บ้านใดก็หอยก้อย
อยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ผู้ใดดีเขามาชมคุ้ยตัวจริงนะครับนี่ครับของเงี้ยงามครับเมียที่สองกับงามเด้อพี่น้องรับประกันทองทั้งสองตัวน้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋อเบิ่งเงาหางครับพี่น้องเบิ่งถ่ายนะครับตัวนี้ครับ งามดีครับตัวนี้ตรงนี้ครับ เปิดไว้ 75,000 บาทต่อรองได้เนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ ต่อรองหน่อยค่ะ
อ๋อนี่แหละครับพี่น้อง ผู้ใดที่กำลังมองหาคุ้ย ไปพัฒนานะครับ ตัวนี้เป็นคุ้ยลูกเจ้าเทพมงคลเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
อ๋องามบ่พี่น้องเนี่ยมันความอ่างความหนาความลึกครับพี่น้องไม่ต้องบอกถึงนะครับตัวนี้ครับ เอาหอยก้อยเฮามานี่ถ้าฝากช่องเฮามานี่ เอามานี่เฮา
ค่ะขอบคุณพิซซ่าทางพนมไพรนะคะที่ปิดแม่ทองไปให้ค่ะจะส่ง
ปิดแม่ทองสูง145เนาะครับเนาะ
แม่ค่ะจะส่งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้เพิ่นอยากเข้ามาชมตัวจริงนี่มาใส่หอยก้อยนี่
สนจิตสนใจมากกับมาชมที่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะที่สอตะลุงทองฟาร์มนะคะ
อ๋อนะครับเนาะ ผู้ที่อยากเข้ามาชมควายแม่สาวทองแรกทั้งคู่นะครับเด้อยินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัยนะครับเนาะ เอามานี่ ฝากช่องไว้เท่านี่
ค่ะฝากติดตามช่อง YouTube กอล์ฟควายงามมันด้วยค่ะ
ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ